ด้วย
ใช่ก็คือเน้น burn เลยนะคะแล้วก็สูตรนี้นะคะก็คือเป็นตัว apple cider นะคะเนาะแล้วก็มีตัวไฟเบอร์ด้วยช่วยลดบวมขับโซเดียมแล้วก็ช่วยขับถ่าย
ค่ะ อันนี้ลูกเอาพี่แกะเออมามีแกะ
เอาอะไรคะ
เหมือนของพี่เลยเห็นไหม
นี่ เหมือนกันเลยนะมานี่มาลูกมา ไม่
เอาไหม
เอา
จะเล่นอ๋อเล่นกับเอาของเล่นเอาของเล่นแต่แม่ไปเอาให้พี่แป้งหนูฝากยูยูแป๊บนึง
อ๋อจะเล่น เอาของเล่นได้ได้ค่ะได้ค่ะ
เอาแล้ว
เย็นเย็นอ่ะยืนขึ้นมาลูกมาอ่ะยืนขึ้นเอ้ยยืนขึ้นเร็วมาแล้ว
ดัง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  เอาไหมคะ
เอาไหนคะ
เอา
เอาค่ะ
แกะไหม อุ้ย เอาไหม โอเค โอเคสนุกสนาน
อี เร็วเรียกเร็ว
E E E C
A B C
A
ทางนั้นละ B เขาเพิ่งเรียนมาวันนี้เขาเพิ่งเรียนมาเขาเข้าโรงเรียนแล้ว
อ๋อ มีคน
C
อ่ะเออ มีคนตอบแทนยูจิน
A เร็วๆ A
A เออ ไป B
B
ไปไหนต่อ
C ไหมคะ
N ไหนเรายังไม่ถึงเวลา ไป N ซะแล้ว อ่ะทุกคนค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็ขออนุญาตแบบ tie-in นิดนึงนะคะ ถ้าใครถามว่าเอ๊ะมันเหมาะกับใคร ฮะ
นาวอุ้ย
นาว
โอ้ยเขาจำได้แล้วว่ะเขาจำได้แล้ว
แล้วโอ้โหแล้วประเด็นที่เซอร์ไพรส์กว่าคือพี่แป้งฟังออกแล้ว แต่ฉันยังหาอยู่เลย ใช่ ตัว J ลูกพูด J ก่อน J J
เจไหมคะ